สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 5 8 กับ 7 10 ก่อนนะ 10 11 13 15 17 18 19 50 51 52 53 57 58 59 นะคะ 8 ก็เหมือนกัน 80 81 แต่เราลงมาแล้วเนาะบ่าย 3 ตัวก็ 151 หรือที่ 115 715 815 578 เนาะ จับคู่ก็ 1551 1771 8558 8778 นะคะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 52 57 58 59 80 81 82 85 87 89 นะคะ 075 785 582 378 085 หรือที่850 อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อต่างกัน 1 กับ 0 แค่นั้นเองนะ 180 150 187 ง่ายๆสั้นๆเนาะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ